ถ้าคุณไม่เปลี่ยนฐานกรองน้ำมันเครื่อง คุณอาจพลาดจากเงินหลายแสน นี่คือฐานกรองน้ำมันเครื่องของรถเบนซ์ E-Class e250 cdi ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นมาเล่เลยนะสเปคโรงงานแบบนี้ ตัวหนึ่งก็รวมค่าแรงในการเปลี่ยนก็ประมาณสัก20,000 กว่าๆเนี่ยแล้วตอนนี้รถเบนซ์รุ่นนี้ E-Class รุ่นนี้ e250 เนี่ยที่เป็น w212 โฉมไฟแยก มันผลิตในปี 2010 ถึงปี 2012 ตอนนี้รถมันมีอายุมากกว่า 10 ปีแล้ว ในส่วนของทำให้น้ำเข้าเครื่องยนต์ได้ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ตรวจสอบดีๆ เผลอใช้รถไปเนี่ยน้ำเข้าเครื่องบอกเลยครับว่างานเข้างานใหญ่แน่นอน จะต้องโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์เนี่ยก็ว่ากันหลายแสนนะ และคลิปนี้ผมก็อยากจะมาเตือนคนที่ใช้รถเบนซ์โดยเฉพาะคนที่ซื้อรถเบนซ์มือสองมาแล้ว อาจจะไม่รู้ประวัติการซ่อมเกิน service ของเจ้าของคนแรกเนี่ยอยากให้ตรวจสอบจุดนี้ให้ดี ถ้าเขาเปลี่ยนมาแล้วคุณก็รอดตัวไป แต่ถ้าหากว่าเขายังไม่เปลี่ยนระวังให้รีบเปลี่ยน และแนะนำให้เปลี่ยนเป็นของแท้สเปคศูนย์ด้วยจะได้จบ ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนเป็นตัวเทียบเนี่ยมันอาจจะไม่จบนะ และอาจจะทำให้เสียเงินหลายครั้งด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก WIN CARS